เต๊ะ ศตวรรษ ดีใจน้ำตาไหล ประกาศข่าวดีทำภรรยาท้องแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลังจากที่ออกมาประกาศข่าวดีเรื่องงานวิวาห์และแนะนำว่าที่เจ้าสาวดีกรีแอร์โฮสเตสแพรวไพลินบูชานันท์ให้แฟนๆได้รู้จักกันไปแล้ว ซึ่งได้จัดงานวิวาห์ขึ้นในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ จัดพิธีมงคลสมรสศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งงานจะจัดขึ้นที่โบสถ์แถวๆสามย่าน ผมรักเขาครับ เขาเองก็รักผมซึ่งถ้าจะถามว่า 6 เดือนที่เราคบหาดูใจกันถือว่าเร็วไหม บางคนอาจจะมองว่าเร็ว แต่สำหรับผมแล้วด้วยวัยด้วยวุฒิภาวะ และว่าที่ภรรยาที่ใกล้จะเข้าสู่วัยเลข 3 เราก็คิดว่าเราไม่ได้เด็กแล้ว และเราก็อยากให้พระเจ้าอวยพรให้กับคู่ของเราครับ อีกอย่างคือเขาเองก็รักพระเจ้าเหมือนที่ผมรัก ล่าสุดเต๊ะ ศตวรรษได้ออกมาประกาศข่าวดี เผยว่าตอนนี้ภรรยาท้องลูกคนแรกแล้ว ตอนนี้ภรรยาตั้งท้องแล้วอายุครรภ์ประมาณ 15 วัน ตนรู้สึกดีใจมากๆ การพยายามมีลูกสำเร็จแล้ว หลังจากที่รอกันมานาน ตอนแรกตั้งใจอยากให้ท้องตั้งแต่ปีใหม่ แต่ไม่สำเร็จ พอมาวันนี้แจ็คกี้โทรมาบอกว่าท้องแล้วนะ ดีใจจนน้ำตาไหลเลย เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ